อยากลงน้ำเลยนะครับผม เออ อยากลงน้ำเลย ทำใจอยู่แล้ว เออ จะลงไหมล่ะ จะลงไม่ลง จะลงไม่ลง เฮ้ย จะลงไม่ลง โอ้ย สไลเดอร์ สไลเดอร์ โอ้ย ลงแล้ว โอ้ย ลงแล้ว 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 ไอ้ยา ตำ หมูน้อยตกน้ำนะครับ หมูน้อยตกน้ำนะครับ โอ้ แม่จอยลงไปแล้ว โอ้โห สไลเดอร์ลงไปเลยนะครับผม แม่ ไอ้เยอะ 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 โอ้ กว่าจะลงน้ำได้ ลุ้นจนคอแหบนะครับผม โอ้ย ลุ้นจนคอแหบเนาะ กว่าจะลงน้ำได้นะครับผม ชั้นหมื่นระวังงูน้อยเจ็บนะตอนนี้ <laughs> งูน้อยไม่ออกนะครับผม แม่จอยตอนนี้ ขอบคุณน่ารักครับ ขอบคุณน้องครีมนะครับผม ขอบคุณครับผม น่ารักมากทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผม เนี่ย น่ารักมาก <laughs> โอ้ เป็นช้างน้ำแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนกิ้งเป็นช้างน้ำแล้วครับผมตอนนี้นะครับผม แล้วเนี่ย โอ้ย มันเนี่ย โอ้ย ดูสิ ดูสิ หนึ่ง สอง สาม เอียะ เอียะ ขึ้นใหม่แล้ว ขึ้นใหม่แล้ว เอียะ เอียะ เย็นฉ่ำ เย็นฉ่ำนะครับผม นานๆ ทีเราจะได้มานะครับผม จะได้มา ก็ให้น้องลงเต็มที่เลย ถ้าอึ่งลงน้ำ <laughs> น่าจะใช่ครับพี่ยาหยีเนาะ อึ่งตัวใหญ่ซะด้วยสินะครับผม <laughs> เขียดสองตัวตอนนี้ โอ้ เขียดใหญ่มากนะครับพี่พัดนะครับผม โอ้ สวัสดีพี่พัดนะครับผม เขียดตัวใหญ่มาก